สวัสดีครับ พากย์ส่อหร่อมาแล้วมื้อนี้ สิมาคอมเมนต์คลิปหลังเกมนะครับ ฟังเพื่อความบันเทิงเด้ออ้าว อย่าด่ามาอือเกมระหว่างอินโดนีเซียกับทีมชาติฟิลิปปินส์ครับ เมื่อคืนนี้สดสดร้อนร้อนๆครับตกรอบแล้วพี่น้อง ช็อกแฟนบอลคาสนามเลย อินโดนีเซีย อดมาเจอทีมชาติไทยเลยส่งฟิลิปปินส์เข้ารอบอือเป็นได้อ้าวเล่นคาบ้านคือว่าคักคะแนแท้สนาม อินโดนีเซียอื้อแฟนบอลเต็มสนามอาญะอยู่อื้อว่ากองเชียร์โหดอันดับหนึ่งแท้พี่น้องในอาเซียนนี่ แฟนบอลเชียร์กันบู๊ยกึกก้องเลยพี่น้องอื้อแต่ว่าก็คือเก่าล่ะวะตกรอบคือเก่าพี่น้องอื้อแพ้คาบ้านอื้อการเล่นฟุตบอลเพิ่นก็คือเก่าล่ะทีมคนป่าใช้แต่กำลังอื้อบ่ได้ใช้สมองอื้อใบแดงล่ะพี่น้องอื้อกรรมการไล่ไปอาบน้ำอื้อกัปตันทีมผู้นี้เพิ่นไปฟันศอกเขา เจอใบแดงเรียบร้อย หลังจากนั้นมาเกมก็คือว่าล่ะครับ รับแล้วโต้รับแล้วโต้แต่ว่าฟิลิปปินส์ก็เล่นดีเด้ครับพี่น้อง อือเกมนี้มีการบุกเป็นระบบระเบียบ อือเขามาเจอไทยกันอย่าประมาทครับ ทีมถือว่าเล่นดีเลย จุดเปลี่ยนก็คือว่าได้จุดโทษล่ะพี่น้อง อือได้จุดโทษเติมอีกต่างหากนอกจากถึกใบแดงแล้ว เสียจุดโทษอีก อืออินโดมื้อนี้จะแม่นบ่หมานคักซะพี่น้อง อือเสียจุดโทษแล้วก็ถึงกับแพ้เลยล่ะพี่น้องเอ้ยแพ้คาบ้านอือส่งผลให้ฟิลิปปินส์เข้ารอบอืออือหลังเกมเรามาฟังกันคอมเมนต์แฟนบอลเพิ่นสิว่าจังไดนะพี่น้องอือท่านแรกนะครับ โอ้ยกูว่าแล้วเอาเด็กน้อยมาเล่นมันได้ซ้ำนี่ล่ะอ้าวอือสุสิไปหวังอิหยังเนาะอือไปประมาทเขาแท้ทีมฟิลิปปินส์ก็เลยเขาก็บ่เป็นหมูปานใดเดะอ้าวอือท่านต่อมาครับ โอ้ย สิ้นแต่ยังเอ้ยสิ้นแต่ยังฝีมือมีส่ำนี้บ่อ้าวอือคัดบอลโลกชนะซาอุบ่ฟลุกรึจั่งใดฮึญ้อนนักเตะโอนมาบ่ได้ส่ำนี้ก็ตกรอบโอ้ยพอพอพอเซาไม่ไต่กบไต่เขียดโลดเฮาอือท่านต่อมาครับ โอ้ยบ่เป็นหยังดอกอาวอื้อบอลอาเซียนส่ำนี้อย่าไปเสียใจพวนเฮาเฮาไปคัดบอลโลกแล้วส่ำนี้เขาแข่งกันโลดในหมู่บ้านโอ้ยจอกจอกถ้วยกระจอกตัวนี้ว่าซั่นท่านต่อมาโอ้ยกูว่าสิเข้าไปเจอทีมชาติไทยอยู่ห่าแดกมันนี่บ่ได้เจอซ้ำกูว่าสิไปอัดทีมชาติไทยจักสี่ห้าศูนย์นี่โอ้ยอายเขาเลยบัดนี้ตกรอบพี่น้องเอ้ยบ่ไหวบ่ไหวทีมชุดนี้จอกกิ๊บหาย ท่านต่อมาอื้ออันกัปตันทีมถึกใบแดงนี่บอกมีชกมวยไทยเด้อพุ่นวันลุมพินีพุ่นโอ้ยสนามบอลนี่อ้าวแฟนบอลอินโดคนต่อมาตกรอบแล้วก็เซาซะอ้าวอืออีกสองปีค่อยว่ากันใหม่ ปีนี้ทีมชาติไทยคือสิเอาไปแดกกวาง ฟอร์มแบบตัวนี้บ่ต้องเข้ารอบดอกเฮาเมียบ้านซะ มาฟังแฟนบอลฟิลิปปินส์บ้างครับอืม กูว่าแล้วเรียนเพราะออกยกแอกแงกเงี้ยมาดูถูกทีมกูเป็นไดล่ะพี่น้องเฮาได้ไปเจอทีมชาติไทยแล้วอ้าว เตรียมเชียร์เลยเฮาปีนี้เฮามีหวังมีหวัง ท่านต่อมาโอ้ยได้ไปเจอทีมชาติไทยแล้วดีใจครับอืม กูว่าแล้วปีนี้มีหวังเบิ่งเนี่ยทีมชาติฟิลิปปินส์เบิ่งเนี่ยฝรั่งเต็มอาญะอยู่ เก่งเติบอยู่ดิอ้าวอย่ามาดูถูกข่อยดิ ท่านต่อมาปีนี้มีความหวังแล้วอ้าวเฮา ไปพูนละเฮากรุงเทพพูนละนี่เอ้ย ไปอัดทีมชาติไทยจัก สอง สาม ศูนย์เลยปีนี้เฮามีหวังแล้วฟิลิปปินส์เป็นไดอ้าวได้เกิดแล้วปีนี้ได้เกิดแล้ว สุดท้ายมาฟังคอมเมนต์จากทีมอาเซียนเพื่อนบ้านกัมพูชาเพิ่นมาเว้าว่า โอ้ยพี่น้องข่อยทีมชาติพี่น้องข่อยที่หันตกรอบแล้วทีมคนป่าแหมโอ้ยให้กำลังใจเสมออ้าว ว่าสิแก้แค้นให้แน่ก็บ่ได้เนาะบ่ได้เข้าไปเจอแก้แค้นให้ไทยแน่ก็บ่ได้ ตกรอบคือกันคือกันเนาะเฮาอ้าวโอ้ย ปีนี้จะมันบ่หมานคัก ครับผมและนี่ก็เป็นคอมเมนต์สุดท้ายครับ ครับแล้วมื้อนี้ก็พากย์ส่อหร่อคอมเมนต์ทิปเก่าไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องอื้อมาพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ